ครับคุณผู้ชมวันนี้เราก็มาอยู่กับวีนะครับวันนี้เราจะมา1-1กับพี่เมย์กันนะครับทุกคนเราจะมาดูกันว่าเราจะชนะได้ไหมโดยการเราจะใช้ support โง่ๆในการ1-1กับนางนะ ถ้าแพ้แล้วพี่เมย์เขาจะเต้นโชว์นะทุกคน
อะไรเครียด
แต่ตัวเขาข้อดีมันฮิวเลือดตัวเองได้ตัวเขาอะเธอ เรามี best of three เรามี3เกมครับไม่เป็นไรเราต่อให้นางชนะก่อนเกมหนึ่งก็ได้ไอ้ป้อมกูไอ้สัตว์ป้อมกูเฮ้ย เฮ้ยป้อมกู มึงโดนป้อมตีป้อมกูเฮ้ยเฮ้ยป้อมกูเฮ้ย
เฮ้ย เธอมาเคลียร์นี่เธอดูไอ้ตรงเนี้ยเธอเคลียร์ดิ
ได้ เดี๋ยวเคลียร์ให้เดี๋ยวเคลียร์ให้ เคลียร์ให้แล้วเธอ
เคลียร์ของเขานะ
แล้วมาตีที่อะไรกูเนี่ยฮะ อะไรเฉียวหน้าเธอไปอะเมื่อกี้
กระสุนปืนเขาเห็นเธอที่อย่ามาเนียน เขาเห็นเธออยู่
อะไร อะไร
เนี่ยมันอยู่ตรงเนี้ยอ่ะนี่เนี่ยเขาเห็นเธออยู่ตรงเนี้ย
อะไร
เนี่ย
ครับคุณผู้ชมวันนี้เราก็มาอยู่กับวีนะครับวันนี้เราจะมา1-1กับพี่เมย์กันนะครับทุกคนเราจะมาดูกันว่าเราจะชนะได้ไหมโดยการเราจะใช้ support โง่ๆในการ1-1กับนางนะ ไปดูกันนะครับว่าจะเป็นยังไงขอเสียงหน่อยครับผม
อโย
เนี่ยดูตัวกูมี damage ที่ไหนเนี่ยเธอดูแล้วเธอยังแพ้เขาอีกนะเนี่ย มึงตี creep มันนี่ไม่ใช่ตีแต่กูเนี่ยแล้วทำไมมึง
โอ้ก็เธอว่าให้เอาชนะเธอ
เก็บเลือดแล้วไม่ไปเก็บเลือดแล้วเขาเก็บนะ
เธอห้ามเธอไม่เก็บเรื่องตรงนี้เลย
โอ้โหโอเคได้ ถ้าแพ้แล้วพี่เมย์เขาจะเต้นโชว์นะทุกคน
อะไรเครียด
แต่ตัวเขาข้อดีมันฮิวเลือดตัวเองได้ตัวเขาอะเธอ
เออทำอย่างกับเขานะขี้โกงอ่ะ
โอ้โหกูจะขี้โกงทุกอย่างไม่ได้นะเฮ้ย
ก็เธอคิวเลือดตัวเองได้แต่เขามาคิวได้ไงเขาต้องขับมาป้อมเพื่อคิวอ่ะ
เอาฮะตัวกู damage มีที่ไหนฮะเธอถามจริงเนี่ย
แต่เธอเต็มเลือดเลือดเธอเต็มอ่ะเลือดเขาลดเรื่อยๆเลยนะเว้ย
เดี๋ยวพอเธอมีของเธอก็ยิงเราแล้วเป็นข้อขอเก็บเลือดขอเก็บเลือด
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เธอคิวเลือดเองได้แต่เขาคิวไม่ได้อ่ะ โอ้ยเธอคิวเลือดเองได้อ่ะ จะร้องไห้แล้วนะ
จะร้องไห้ยี่ละกูเนี่ยจะร้องกูตีคลิปไม่ตายสักทีเลยไอ้สัสแม่ง ตีคลิปไม่ตายสักทีเลยทุกคนโอ้โห มาครับมาเราต้องชนะพี่เมย์ให้ได้นะ เราไม่มีสิทธิ์ทั้งจะตี ป้อมจะตีอะไรเลยนะ โอ้ยลืมไปเขาห้ามเราเก็บฮิวมานากูหมดเธอกูกด skill ไม่ได้
แล้วไงอ่ะ ก็ไม่ต้องชนะเธอเขาต้องชนะเธอ
ฮิวก่อนแล้วกันฮิวก่อนแล้วกัน ฮิวก่อนแล้วกัน
ทำไม แล้วไหนว่าเธอจะไม่ฮิวอ่ะ เธอไม่ตายสักทีอ่ะเธอมันเก่งเก่งเหรอไง เธอ จะตลบเหรอ
Best of three นะแข่ง3ใน2นะใครได้2แต้มก่อนชนะนะ
เธอเธอเป็นลมทำไมอะเหนื่อยเหนื่อยเหรอเธอ
เออเป็นลมกูเหนื่อย จบไม่พอใจยัง
โอเค โอเค
จบไม่พอใจยัง กูจะออกของอะไรให้อ่ะเขาต่อให้เราเขาของ damage เขาไม่ออกของแทง เดี๋ยวเธอตีเขา30 ปีก็ไม่ตายเธอดูดิกูตี creep แต่กูตีชาติไหน creep ไม่จะตายเนี่ยดูกูตี creep แล้วเถอะ เนี่ยแล้วพอเธอมีของหมดแล้วเธอมีของอ่ะเขาหลบได้เขาหลบได้วาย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 
ของอะไรวะอุ้ยมันดูดมันดูดมันดูดออกออกขอออกก่อน เขาขอเก็บเลือดก่อนอย่าเพิ่งตีดิ
ดูเลือดไม่ดีโอ้โห เอ้ยอันนี้เขาไม่ได้ออกนะอันนี้แม่งกูไม่มี damage จริง กูตีไม่กูฆ่าไม่ได้จริงนะตัวเนี้ย แล้วเธอดูตัวที่เธอเล่นกับตัวที่เขาเล่นเถอะโอ้
ถ้าเธอฆ่าเขาโกรธเธออะ
โหอย่างนี้ก็ได้แต่ไม่ได้
นอกทีกับคนอื่นเธอยังทำได้เลยเขามันเธอทำเธอจะทำไม่ได้ทุกคนต้องเชียร์เธอ
โอ้โหทุกคน ดูนางเธอโอ้โหตัวมันสู้ยังไงครับทุกคนถามจริงผมจะสู้ยังไงครับ
เฮ้ยทำไมวันนี้ก็ดูมีความสุขจังวะ
ขนาด เงินกูนำนะเนี่ย กูยังฆ่าแม่งไม่ได้เลยตัวเวนเนี่ย
ว่าวันนี้ก็มีความสุขว่ะมันได้แก้แค้นอะ
ได้มากูได้ของเวทแล้วมาทีนี้มา
เออเธอมีของเพศเลยไง
แล้วทำไมกูตียังมันยังไม่เข้าอีกวะทุกคนดูผมเถอะ
โอเคเต็มแล้ว
ไม่ปานีกูบ้างไหมเนี่ยมึงเห็นกูเป็นแฟนอยู่ไหมเนี่ยเฮ้ย
เห็นอยู่ไง
เราต้องแก้แค้นนายครับเราต้องแก้แค้นโอ้ย
มานี่มาเร็ว มานี่เร็ว มาหาเขาหน่อย
เออกูไปอยู่แป๊บเดียว คลิปกูดันไปเต็มแล้วนะ เนี่ยดูของเท่ากันเลือดเท่ากันดูอ้าวเลือด เขาเริ่มเตะ
โอ้ยเสียเปรียบอ่ะ
กูมีปิดป้อมด้วยอะมากูปิดกดปิดป้อมเฮ้ยอย่าพึ่ง
ไหนอ่ะ
อยู่ในนั้นแหละอย่าตามมา อย่าตามมา
ทำไม
อย่าตามมา
ทำไม ทำไมอ่ะอ๋อไอตอนนั้นมันเป็นตัวแรงแน่เลยใช่ไหม
เฮ้ยมึงดูกูมี damage เนี่ยตัว support เฮียอะไรสัตว์แม่งเก็บแล้วกัน เก็บนะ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 
เก็บเก็บไปเถอะเก็บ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 ไป
ไอ้ป้อมเขายังไม่ลดเลยนะเธอ ไม่ตีป้อมเขาบ้างเหรอ
ก็ป้อมเบอร์ไม่ได้ประเด็นอ่ะ
ก็ไม่ยอมตีดัน creep มานี่ เธอต้องดัน creep ไปนะ
ยีบคอยช่างแม่งก่อน
มาเขาเริ่มมี damage แล้วนะ
เธอเริ่มมีแล้วอ่ะไม่ได้แล้วเพื่อนเขาก็แพ้เธอดิมันดูดเขาอีกแล้วเธอ
มา
เขาจะตาย
เอาคืนแล้วนะ
เออเธอฆ่า เธอฆ่าเขาอีกแล้วเออเธอ
เอาคืนแล้วนะ ปล่อยให้เด็กมันดีใจไปครับทุกคนให้เด็กมันดีใจไปแค่นั้นพอ
เธอฆ่าเขาอ่ะเธอใจร้ายอ่ะเธอฆ่าเขาโกรธเรา
ให้เด็กมันดีใจแค่นั้นไปทุกคน
โกรธเราเธอฆ่าเขา
เฮ้ยอย่างนี้ก็ได้เหรออ้าวป้อมแตกอะนะ
เออเธอเธอทำอย่างนี้กับเขาอีกแล้วอะ
เฮ้ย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 เดี๋ยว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 เฮ้ยคลิปเขาบ้างนะอยากชนะเออ
แต่ว่าเธอจะไปบ้างไหม
แม่งก็เริ่มมีของแล้วว่ะทุกคน นางไม่เริ่มมี damage แล้วอ่ะศึกนี้มีพนันนะครับผมแพ้นางผมซื้อ skin ให้นางหนึ่งตัวนะ ผมเติมให้นางนะ เรามี best of three เรามี3เกมครับไม่เป็นไรเราต่อให้นางชนะก่อนเกมหนึ่งก็ได้เฮ้ยป้อมกูไอสัตว์ป้อมกูเฮ้ย เฮ้ยป้อมกู มึงโดนป้อมตีอยู่ป้อมกูเฮ้ยเฮ้ยป้อมกูเฮ้ยฮัลโหล
เฮ้ย กูตายแล้วเธอต่อยเลย กูนอนอยู่ไม่ใช่เดี๋ยวเขาเข้าไปตามนะเพราะเขาได้เป็นคนดูโอเคป่ะ
อย่างนี้ก็ได้แล้วอ่ะมาปล่อยให้ตีกันเลยให้ตีเฮ้ยเฮ้ยกูล้อเล่นกูล้อเล่น ตีธรรมดาก็พอแล้วเนี่ยเออ ทำไมมันแรงกว่ากูวะฮะ
ทำไม
นี่ขนาดเขาตีธรรมดาพอเลยอุ้ยกู skill ผิด เหี้ยแล้วชิบหายแล้วไง ไม่ไปเอาเลือดเหรอไม่ไปเอาเลือดเหรออุ้ย
โอ้ยไม่ไม่ไม่
อุ้ย
โดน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 
เฮ้
โดนโดนดูดโดน
ยใจเย็นใจเย็นใจเย็นเขาขอโทษเธอ เขาขอโทษ
ไม่ต้องมาขอโทษ
เขาขอโทษ
เธอต้อนตังไว้เยอะไม่ต้องรู้ว่าเธอต้อนตังไว้เยอะไม่ต้องโอ้ยโดนดูดโดนดูดโดนดูด
ไม่ไปตีป้อมเขาเหรอ
ไม่ก็โดนดูดเลือดจะหมดด้วย
ไม่เธอไปตีป้อมเขาได้เมื่อกี้
ไม่ตีอ่ะเกรงใจป้อมเธอเธอห้ามมาตีป้อมเขา
อ๋อ อ้าวอย่างนี้ก็ได้ล่ะเอาจริงนะคลิปเนี้ยเรา challenge เนี้ยเรา1-1กัน3 ชั่วโมงก็ไม่จบนะทุกคน
ก็วิ่งกันอยู่แบบแค่ป้อมกับไปตรงเนี้ยนะ
เออวิ่งกันอยู่แค่เนี้ย
ทำไมป้อมไม่ได้วะ
ไม่จะต้องให้เอาจริง
ไม่เจ็บเจ็บ
อย่าต้องให้เอาจริง
อุ้ยเลือดลดเป็นแถวเลย
แล้วทำไมเธอไม่แรงกว่ากูวะเฮ้ย
เออขอเอาเลือดก่อนขอเลือดก่อน
ไอ้สัตว์เย็ดขี้ ผมอ่อนให้แล้วครับเกมแรกให้นางไปก่อนนะทุกคนให้นางไปก่อน1 แต้ม มาจบป้อมเขาเลยก็ได้นะ
แป๊บนึงเลือดก็บอกอยู่ว่าเลือดจะหมด
แข่งกัน2 เกมนะถ้าเสมอเธอต้องถ่ายคลิปเต้น
ทำไมอะทำไมเขาต้องถ่ายคลิปเต้นให้เธอก็นึกว่ามันเสมอ
ไม่เกี่ยวเลยว่า แล้วไม่งตีตัวไม่งตีไป
โอเคแตกแล้ว แตกแล้ว
มาดิมาดิ มาดิเฮ้ยกูกลับไปเคลียร์คลิปก่อนเฮ้ย
อ๋อลืมไว้ว่าตรงนี้มันไม่ป้อมแล้วตาย
อ่ะนะ ดันคลิปดีกว่านะขอชนะดีกว่านะ
แต่เกิดเขาตายเธอได้แต้มมาดิได้ เราช่วยนันคีปปะล่ะ
เฮ้ยแล้วกูออกจากบ้านไม่ได้คลิปกูไม่มา
แล้วเธอมาทำอะไรในบ้านเขาเนี่ยฮะ มึงบังอาจบุกบ้านเหรอ มันนี่ดิ มันนี่เลย
แล้วแม่งออกไทยเกิดด้วยโอ้โหแม่งขี้โกงที่ไหนเลย
แม่ง ใครขี้โกงเธอไปเก็บเลือดไปไป
มีการอ่อนให้ด้วยมีการอ่อนให้เฮ้ยแป๊บนึง
เออ
skill กู cooldown อยู่
บ้าเปล่า
skill กู cooldown อยู่เฮ้ย
ไม่ไม่ไม่คำว่าปานี้หรอกเธอเว้ยจะแกล้งเขาไปเยอะ
มารอบเดียวเดี๋ยวจะจบนางจริงละเราจะไม่ให้นางได้ไปมากกว่านี้ละทุกคน
แล้วเธอมีติดเลยไปเก็บเลือดในเมื่อเขายังไม่บอกเลยให้เก็บเลือดเออ
<laughs>
เขาเป็นคนขี้โกงเขายังไม่บอกเลยให้เก็บเลือดอ่ะเขาบอกตรงไหนว่าเธอเก็บเลือด
เอาแล้วเกิดเอาแล้วไม่ยิงล่ะ กูยอมไม่ได้ไม่ตายหรอก
โดนดูดอยู่โดนดูดอยู่โดนดูดอยู่
มาเลิกกูเต็มมานะเลิกกูจะเต็มมานะ
เอ้าแล้วใครเธอเก็บเลือดไปสองรอบเลยอ่ะ เขายังไม่เก็บเลือดเลยอ่ะเธอห้ามตีเขาดิ <laughs> สิ
ทุกคนนะ ฮาจัดเลยนะจริงบอกเลยใครมีแฟนแล้วแฟนเล่นไม่เป็นนะบอกเลยเอาไปเล่นมุกนี้ได้นะทุกคนเอาเพน่าไปแกล้งนะ
ไป แป๊บหนึ่ง
ทุกคนแอบเก็บเลือดนั่นทุกคนแอบเก็บเลือดนะ
เขียนอยู่
เอาตายนะตายนะตายนะ ตายนะ เฮ้ยตายนะ ทุกคนเดี๋ยวเราแอบไปจบป้อมนางเลยนะ เอามาทุกคนเอาไปทุกคนเดี๋ยวเราแอบไปจบป้อมนางนางไม่รู้หรอกเดี๋ยวเราแอบไปจบป้อมนางนะทุกคน
ได้ยิน
เฮียมาเราจะเอาจริงนะทุกคนมา ออกแบบเวทเยอะๆไปเลยไหมทุกคนแบบว่าสมุดเวททั้งสองเล่มอะไรเงี้ย มา ลืมไปนะห้ามมาเก็บนี่ว่ะ เฮ้ยรอให้มาจบป้อมอยู่เลยเฮ้ย
จบทำไมอ่ะ ฆ่าเธอก่อนจบ
มา ไม่ตายหรอกไม่ตายหรอกมาดิมาดิแน่จริงก็มาฆ่าดิ ไอ้ชิลคีปมึงเยอะแยะจากไหนวะเนี่ย
อะไรคลิปใจเยอะแยะ
คีปมึงโอ้โห
บอกอยู่ว่าเขาค่อย เวลาเธอ เวลาตายอะคีบมันออก เธอกดตรงนี้แก กดผิด
อุ้ยอุ้ยทำ skill พลาดชิบหายอะไรไง กูแพ้แน่เลยทีนี้ไปจบป้อมเขาเลย ยอม
ทำไม ทำไม
เกลียดเล่นแล้วแม่งตัวเหี้ยไม่รู้เล่นยากชิบหาย
อ่ะไป คีบเธออะท่านเธอยังไม่ต้องออกมาเลย อยู่นั่นแหละรู้เปล่า อย่าออกมาให้เห็นหน้านะ
กูยังไม่ทันได้เกิดเลยมึงจบป้อมกูแล้วเนี่ย มาอีกเกมหนึ่ง
ใครจกป้อมเธอเขาไม่เคยเขาไม่ใช่คนอย่างนั้น
มาเขาไปบอกเลยนางเจอดีแน่
รับผิด อยู่ในนี้ดีป่ะไม่ออกมาละขี้เกียจอาจจะ จะตีก็ตี
เฮ้ยอย่างนี้ก็ได้อะ
จะตีก็ตี จะตีก็ตีไปอยากตีก็ตีไป
ไม่ตีไม่ตีอ่ะ ให้ออกมาเคลียร์คลิปเร็ว
ไม่เอาขี้เกียจ
ขี้เกียจอะไรมาเขายอมมาเขาไม่แกล้งเธอหรอกให้เธอมีของก่อนแล้วค่อยมาสู้
เดี๋ยวนะแต่ดู เขาไม่มีของเลยอะ
มึงออกมาจากบ้านดินี่ไม่มีการยอมยกธงขาวยอมแพ้อย่างนี้ก็ได้เหรอ
อยู่ในบ้านไปนะเธออะเข้าไปอยู่ในบ้านก็บอกให้เข้าไปอยู่ในบ้าน เขาขอตีป้อมแรกเธอให้ได้ก่อนแล้วเธอค่อยออกมาปกป้องป้อมสอง เนี่ยเธอยิงเขาอีกอะ เธอเล่นอะไรอะ ไม่ไหวแล้วนะขวดร้อนแล้วนะ
เฮ้ยเดี๋ยว
กูรำคาญค่ะ
มันตียายฉันเดี๋ยว
เขา บอกว่าให้เข้าไปอยู่ในบ้าน
เล่นอะไรอะเล่นอะไรอะ
ก็บอกว่าให้เข้าไปอยู่ในบ้าน
เล่นอะไรเหรอเล่นอะไรเหรอเล่นอะไรเหรอมาดิมาตอนนี้ขอเอาจริงหน่อยละกันไม่ออกมาแล้วเหรอ
ออกอยู่กำลังออกมาอยู่เนี่ย
มาต่อไปนี้เขาต่อให้ตัวเขาตีช้าแต่เขาจะต่อให้โดยเขาจะไม่กด skill เลยเขาจะกดตีธรรมดาอย่างเดียว
โอเคได้
โอ้ยโทษโทษโทษลืม เราจะชนะนางด้วยสเต็ปรองเท้า6คู่นะทุกคนเดี๋ยวจะ บอกเขาให้
จะอะไร
เราจะชนะนางด้วยสเต็ปรองเท้า6คู่นะ
ใช่แล้วอะ <laughs> แพ้แน่เลย ยอมตายอ่ะเดี๋ยวเขายืนยืนโง่ๆให้
ว่าถ้าเธอได้ของเธอชนะเขาได้เว้ย
เธอเลย
แล้วเขาจะอ่อนให้โดยกันเขาจะเอาแค่รองเท้าแค่นั้น
รองเท้าคืออะไรวะ
เนี่ยคนปกติเขาออกเท้ามันแค่คู่เดียวกูออกเท้าแม่ง6คู่ไป อุ้ยเฉียวหน้าเฉียวหน้าปะ
ไม่เฉียวไม่รู้ว่ะ ไม่เห็น แบบผิดอะ
เราเอาชนะคู่นะไว้หน่อยยิงคู่ยิงคู่ มึงตีได้กูได้กูดีอ่ะเฮ้ยมึงตีไว้กูดีอ่ะ
ใครวะน่ะ
เขาขอชนะไปแล้ว
ไม่ไม่ไม่เขา
เขาจะต้องขอชนะเธอเกมนี้แล้วกันนะ
ไม่ไม่ไม่จะ อ่ะ จะยิงก็ยิงเลือดจะหมดแล้ว
ไม่กลับเหรอ มีคนงอน1 EA นะทุกคนเมียคือที่หนึ่ง 1-1 แต้มมาทุกคนมาเกมนี้เราจะเล่นเกมไวเลยแล้วกัน
เสียป้อมเอ้ยเธอตีป้อมเขาแล้วอ่ะ ขอเคลียร์ตรงนี้ก่อนเธออย่าเพิ่งขอเคลียร์ตรงนี้ก่อน
แล้วมึงยิงกูทำไมเนี่ยฮะ
ขอ ไม่ไม่ยิง ยิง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 ผิดยิงผิด
อะไรเหรออะเมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นเหรอ เรื่องอะไรเราเมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นเหรอทุกคนครับเมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นเหรอ เพื่อเอาของ damage ลืม step รองเท้า6คู่ไปทุกคนของเราจะ full นะทุกคนผมอยากเอานางคาบอดว่ะทุกคน
อะไรนะเอาเออเธอจะเอาเขา มันจะตีป้อมใหญ่อะเขา
อุ้ยกดผิด
อะ เธอมาเคลียร์นี่เธอดูไอ้ตรงเนี้ย เธอเคลียร์ดิ
ได้ เดี๋ยวเคลียร์ให้เคลียร์ให้แล้วเธอ
เคลียร์ของเขานะ
แล้วมาตีที่อะไรกูเนี่ยฮะ อะไรเฉียวหน้าเธอไปอะเมื่อกี้
กระสุนปืนเขาเห็นเธอที่อย่ามาเนียน เขาเห็นเธออยู่
อะไร อะไร
เนี่ยมันอยู่ตรงเนี้ยอ่ะนี่เนี่ยเขาเห็นเธออยู่ตรงเนี้ย
อะไร
เนี่ย
ไม่รู้จักวิชากำบังกายล่ะ
เปล่าเปล่าเปล่า กดผิดเฉยๆ
เธอกดยอมแพ้
เออ เธอตีเขาอ่ะ
ไม่เธอเมื่อกี้เธอกดยอมแพ้
เหรอ เออกดผิด
ถือว่าเขาชนะแล้วกันนะเกมเนี้ย
โอเคเขาอีกอ่ะ
มาเล่นตัวเดียวกันนะทุกคน
เขาไม่ตีเธอนะเว้ย กระตุกมันไปทางเธอเองเขาไม่รู้เรื่อง
เขาก็ไม่ได้ตี
กระตุกมันไปทางเธอเองไม่
เขาไม่ได้ตีเธอนะเว้ย นางชนะขึ้นมานี่ทำไงเนี่ยคุณผู้ชม
เธอมาฝั่งเขาดิเขาพาฉันมาเยี่ยมชมอะไรเนี่ย เร็ว เขาไม่ได้ถามเธอเร็วๆมานี่
กูจะเข้าไปยังไงล่ะไอ้สัตว์นี่
เร็ว มาดี
ไหน เยี่ยมชมอะไร
เธอเข้ามาตรงนี้เข้าตรงนี้ได้ไหมเนี่ยไอ้ตรงที่เขายืนเนี่ย
เข้ามากูก็ตายดิไอ้เวนโอ้
มาหน่อยเขาถามว่าไอ้ตรงตุ่งนี่มันคือตัวอะไร เนี่ยไอ้ตรงเนี้ยตรงเนี้ย ที่มันมีปีกอะมันคือตัวอะไร ฮะ มันคือตัวอะไรอะ
ทำไมวะ แม่งไร้กาจที่ไปไม่เลือดเธอจะหมดหลอดแล้ว
มันคือตัวอะไร ก็ไม่รู้อ่ะ เขาไปเก็บเลือดก่อน อย่าตีดิ
เพื่อน
แม่งใจร้ายอ่ะ
มีคนหัวร้อนใส่เราแล้วว่ะทุกคน
ไม่เล่นแล้วลบเกมทิ้งแม่งแล้ว งอนแล้ว
อย่างนี้ก็ได้ล่ะ ไม่ออกกูว่าเข้าไปฆ่าข้างใน
แน่จริง แน่จริงก็เข้ามาดิ
เฮ้ยเดี๋ยวป้อมตีกูป้อมตีกูให้ฮัลโหล ขอออกไปนะครับขอออกไป
ไปเที่ยวไหนไปเที่ยวในห้องน้ำแหละแม่ง
ไปด้วย
ไปไหน
ห้องน้ำเนี่ยไปด้วย
น่าเขายอมแพ้ก็ได้
แพ้ต้องเต้นสองเพลงนะถ้ายอมแพ้โอเคนะ ยอมแพ้ใช่ไหมเต้นสองเพลงนะ
ไม่เต้นก็ได้ ไม่เต้นได้ปะ
ไม่ได้ไม่เต้นงอนนะ
ทำไมอ่ะ เธอก็จะไงเขาไม่ก็ต้องตายเพราะว่าเขาไม่เข้าไปตีป้อมเธอเลยเธอตีป้อมเขาอะ ป้อมเขาเลยครึ่งหลอดจะตายแล้วเนี่ยเธอ แน่จริงเธอไม่ให้เขาเข้าไปตีป้อมเธอมันดีให้จนป้อมมันแตกเข้ากันอะ
ก็มาดิมาตีป้อมเขาดิ
แล้วเขาตีไม่ได้เพราะไอ้ตัวพวกเนี้ยเธออะ เออเธอใจร้ายมากนะเว้ยเอาจริงว่า
ใครใจร้ายไหนบอกสิ
เธอไงเคยไม่ตายสักตา
ตายแล้วตัวหนึ่ง
ก็แค่ตัวเดียวป่ะโอเคอะตกลงว่าเกมนี้ยอมแพ้แล้วกันยอมแพ้ไม่ได้เธอทำไงดี
เน้นตีมาเขาไม่ใช้ skill ก็ได้มาแท้ไม่ใช้ skill มา รอ เอาอ่อนให้ก่อนอ่อนให้ก่อนอ่อนให้ก่อน skill โดนเขาสักทียังเนี่ย
ไม่รู้อ่ะเธอยืนนิ่งๆดิ อืม ตายอยู่ดีละ
มีคนงอนมีคนงอน
ไม่งอนแค่โกรธ
บอกเลยครับเพราะผมอะพ่อบ้านใจกล้าคลิปนี้ทำมาเพราะความในใจล้วนๆเลยครับ
โอเคเพราะไงเขาไม่ก็แพ้แพ้อยู่ดีแหละ
ครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง ArmStudio ไว้ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
Feel like I'm all alone and I need to do it on my own. I just wanna be known. I just